สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ไปหยิบสมุดมาเนาะแล้วก็มาจดต่อนะคะ วันนี้คุณครูไม่ว่างอีกแล้ว ไม่ว่างกับครูอุ๋มอีกแล้วนะคะ ไม่ว่างนะคะ อ่ะเรามาทบทวนกันนะคะ สารเคมีในชีวิตประจำวันนะคะ ประเภทที่2เราเขียนไปแล้วนะหน้านี้ยังไม่ต้องเขียนนะคะ ฟังเฉยๆเนาะ สารทำความสะอาดและเครื่องสำอางค่ะ มีทั้งจากธรรมชาติและจากการสังเคราะห์นะคะ อันนี้เราเรียนกันไปแล้วเนาะ จากการสังเคราะห์มันแบ่งออกเป็น5ประเภทอีกนะคะ เราได้จดกันไปแล้วในประเภทที่1สำหรับผมเนาะก็มีแชมพูครีมนวดหรือเจลแต่งผมนะคะเนี่ยแบบนี้เจลแต่งผมนะ ต่อไปสำหรับร่างกายนะคะสบู่ครีมโลชั่นต่างๆนะคะ อันนี้เราก็จดกันไปแล้วนะคะ ต่อไปให้จดอันนี้ต่อเลยนะคะ ประเภทที่สาร จากการสังเคราะห์มี5ประเภทเนาะอันที่1คือสำหรับผมอันที่2สำหรับร่างกายนะคะ อันที่3สำหรับใบหน้านั่นเองนะคะเช่นครีมโฟมล้างหน้านะคะแป้ง ลิปสติกดินสอเขียนคิ้วดินสอเขียนขอบตานะคะ ที่ทาตาที่ทาแก้มที่ทาปากอะไรต่างๆแบบนี้เนาะ อันที่4คือน้ำหอมนะคะน้ำหอมอันที่5เบ็ดเตล็ดเบ็ดเตล็ดก็คืออื่นๆนะคะอย่างเช่นครีมโกนหนวดนะคะครีมโกนหนวดยาสีฟันนะคะแบบนี้เนาะ ผงซักฟอกด้วยผงซักฟอกก็เป็นสารทำความสะอาดนะคะ โอเคเรามาดูอันแรก สบู่นะคะสบู่ตัวอย่างนะตัวอย่างคือสบู่หนูเขียนลงไปหน้าที่แล้วหนูถ้าเกิดหนูเขียนไม่ทันหนูกด stop ไว้ก่อนกดหยุดไว้ก่อนแล้วก็เขียนนะคะ มาต่อที่หน้านี้ สบู่ก็คือใช้สำหรับทำความสะอาดร่างกายนี่แหละ ชำระล้างสิ่งสกปรกหรือคราบไขมันเนาะคราบเหงื่อไคลของเราเนี่ยให้หลุดร่วงออกไปนะคะสบู่ที่ดีจะต้องไม่ทำอันตรายต่อผิวหนังของเรานะคะจะต้องไม่ทำให้ผิวหนังของเราเป็นผื่นหรือหลุดลอกนะคะแบบนี้นะคะต่อมายาสระผม ยาสระผมนะคะใช้ล้างคราบไขมันฝุ่นละอองเหงื่อไคลหรือสิ่งสกปรกที่ อยู่ในผมอย่างเงี้ยและสบู่ที่ดีต้องไม่ทำอันตรายต่อเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายไขมันตามธรรมชาติของเส้นผมด้วยนะคะ ปกติผมของเราจะต้องมีความมันนะคะต้องมีความมันเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นหนังหัวของเราก็เหมือนกันจะต้องมีความชุ่มชื้นนะคะ ยาสระผมที่ดีเนี่ยจะต้องไม่ทำลายความชุ่มชื้นของหนังหัวหรือว่าผมของเรานะคะ โอเค ต่อไปผงซักฟอกนะคะ ผงซักฟอกคือใช้ในการทำความสะอาดเส้นใยของผ้านะคะ ช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกด้วยนะคะ มีสารฟอกขาวนะคะ ชื่อว่า bleaching agent นะคะ ก็คือสารฟอกขาวเนาะ ภาษาอังกฤษคือ bleaching agent นะคะ ทำให้ผ้าดูขาวสดใสไม่หมองคล้ำนะคะ เวลาเราซักผ้าเราก็ต้องแยกผ้าสีกับผ้าขาวเนาะ ถ้าเกิดเราใช้ ผงซักฟอกที่กัดสีอย่างเงี้ย เอาไปใช้กับผ้าสีสีมันจะกัดของเราทำให้ผ้าของเราเป็นดวงดวงได้นะคะ ต่อไปประเภทที่3นะคะ ยารักษาโรคประเภทที่3คือประเภทใหญ่แล้วนะ ประเภทที่ใหญ่แล้วนะ ย้อนกลับไปดูก่อน ย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปดู ไกลเชียว นะคะ ประเภทที่1ที่เราเรียนกันไปนะ สารปรุงแต่งอาหาร ประเภทที่2สารทำความสะอาด และประเภทที่3เมื่อกี้นี้ยารักษาโรคนะคะ ยารักษาโรคตรงนี้เนาะ เขียนหัวข้อใหญ่ไปเลยนะคะ ยารักษาโรคนะคะ เป็นสารบรรเทาอาการเจ็บป่วยทั้งในคนและในสัตว์นะคะ ทั้งในคนและในสัตว์ สัตว์ก็มียารักษาด้วยนะลูก มีทั้งชนิดเม็ดแล้วก็ชนิดน้ำเลยนะคะ ยาที่ใช้รักษาโรคต่างๆเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ยาลดกรด ยาลดกรดประเภท ไฮดรอกไซด์นะคะ เช่นไตรซิลิเกตนะคะ อันนี้หนูไม่ต้องจำก็ได้นะลูก ไม่ต้องจำนะคะ แต่ให้เขียนตัวอย่างไปเนาะ ก็คือยาที่ผสมด้วยอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์นะคะ ทำให้ท้องผูกนะคะ ยาที่ผสมอลูมิเนียมเนี่ยจะทำให้ท้องผูก แต่ยาที่ผสมด้วยแมกนีเซียมเนี่ยจะทำให้ ถ่ายง่ายนะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยผสมอลูมิเนียมทำให้ขี้ยากนะ ท้องผูกขี้ยาก แต่ผสมด้วยแมกนีเซียมเนี่ยจะขี้ง่ายแล้วนะคะ อันนี้เนาะ ส่วนอันนี้ไม่ต้องเขียนนะคะ ถ้าใครเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งครูนะคะ ถ่ายรูปหน้าที่เขียนนะคะ มีกี่หน้า มีหน้านี้ใช่ไหม มีหน้านี้ เริ่มตั้งแต่หน้าไหนลูก คุณครูให้เขียนตั้งแต่หน้าไหน นะคะ หน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ ถ้าใครเขียนไม่ทันให้หยุดสต็อปนะคะ ให้เขียนหน้านี้นะคะ ต่อไปให้เขียนหน้านี้เนาะ วิธีเขียนก็คือเขียนตามที่คุณครูขีดนะคะ ต่อมาเขียนหน้านี้นะคะ ยาสระผม เขียนผงซักฟอกนะคะ แล้วก็ยารักษาโรคนะคะ เขียนตามที่คุณครูขีดเลยนะ ถ้าหนูเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งมา ในแชท Facebook นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ